สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ผัดหอยลายนะคะ หอยลายเอาไปแกะ ใช้แบบแกะเอาแต่เนื้อเลยนะคะ เอาไป ล้างล้างทำความสะอาดนะคะ เอาหินเอาทรายออกให้หมดค่ะ ก็มีน้ำพริกเผาค่ะ กระเทียมสับค่ะ พริกซอย ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้กระทะร้อนนะคะ ค่ะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็จะเอากระเทียมลงก่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ตามด้วยพริกซอยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็น้ำพริกเผานะคะ จะผัดให้เครื่องหอมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยลง หอยลายค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เอาเนื้อหอยลายลงนะคะ วันนี้พี่มิตรผัดหอยลายน้ำพริกเผานะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ซอสหอยนะคะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะผัดต่อไปนะคะ ผัดแห้งๆนะคะ ค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เสียงรบกวน เพราะว่าพี่มิตรอยู่ใกล้ถนนค่ะ เสียงรถเยอะมากเลยค่ะ ใส่ใบโหระพาค่ะ ลงไปแล้วก็ผัดให้โหระพาสุกนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ค่ะ หอยลายแกะแล้วค่ะ ทานง่ายดีค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ พี่มิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะคะ